ในคัมภีร์มหาปัฏฐานมีปัฏฐานหกหมวด ทรงแสดงหมวดละสี่นัย หนึ่ง ติกะปัฏฐาน หมายความว่าทรงยกติกะยี่สิบสองขึ้นแสดงเป็นประธานตามลำดับ แล้วทรงจำแนกด้วยปัจจัยยี่สิบสี่ เรียกว่าติกะปัฏฐาน สอง ทุกกะปัฏฐาน หมายความว่า ทรงยกทุกกะหนึ่งร้อยขึ้นแสดงเป็นประธานตามลำดับ แล้วทรงจำแนกด้วยปัจจัยยี่สิบสี่ เรียกว่าทุกกะปัฏฐาน สาม ทุกกะติกะปัฏฐาน หมายความว่า ทรงยกติกะยี่สิบสองรวมเข้าในทุกกะหนึ่งร้อยขึ้นแสดงเป็นประธานตามลำดับของติกะและทุกกะ แล้วทรงจำแนกด้วยปัจจัยยี่สิบสี่ เรียกว่าทุกกะปัฏฐาน สี่ ติกะทุกกะปัฏฐาน หมายความว่า ทรงยกทุกกะหนึ่งร้อยรวมเข้าในติกะยี่สิบสองขึ้นแสดงเป็นประธานตามลำดับของทุกกะและติกะ แล้วทรงจำแนกด้วยปัจจัยยี่สิบสี่ เรียกว่าติกะทุกกะปัฏฐาน ห้า ติกะติกะปัฏฐาน หมายความว่าทรงยกติกะยี่สิบสองรวมเข้าในติกะ ขึ้นแสดงเป็นประธานตามลำดับของติกะ แล้วทรงจำแนกด้วยปัจจัยยี่สิบสี่ เรียกว่าติกะติกะปัฏฐาน หก ทุกกะทุกกะปัฏฐาน หมายความว่า ทรงยกทุกกะหนึ่งร้อยรวมเข้าในทุกกะ ขึ้นแสดงเป็นประธานตามลำดับของทุกกะ แล้วทรงจำแนกด้วยปัจจัยยี่สิบสี่ เรียกว่าทุกกะทุกกะปัฏฐาน